กินกับโกครับมากินอาหารจีนกันบ้างตอนนี้ผมอยู่ที่เจริญนคร สามสิบสี่ทับสอง ร้านนี้มีชื่อว่าง่วนหลีเจริญนครเป็นรสชาติอาหารจีนซึ่งเปิดมาแล้วกว่าร้อยปีด้วยกันรสชาติเป็นไงตามมาแล้ว
ใครเป็นสายอาหารจีนต้องบอกเลยว่าคลิปนี้คุณห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะร้านที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมตอนนี้นะฮะเป็นร้านที่มีตำนานเปิดมากว่าร้อยปีด้วยกัน และนี่คือร้านง่วนหลีเจริญนครที่ดั้งเดิมเขาเคยเปิดตึกเจ็ดชั้นแถวเยาวราชเมื่อร้อยปีที่แล้ว เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับเมื่อร้อยปีที่แล้วแถวเยาวราชตึกเจ็ดชั้นเนี่ยเขาเรียกว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดถ้าใครได้ตามตำนานของย่าแฟงนะครับที่นี่เลยครับคือจุดกำเนิดของซ่องโสเภณีในเมืองไทยสมัยร้อยปีที่แล้ว และเฮียที่เราพามาถ่ายนี่แหละครับเจ้าของในรุ่นที่สามที่เขาบอกมาว่าในยุคสมัยก่อนนะครับครอบครัวเขาได้เป็นเจ้าของตึกเจ็ดชั้นและเปิดภัตตาคารร้านข้าวต้มเล็กๆอยู่ชั้นล่างและวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มาลิ้มลองอาหารต้นตำรับสูตรโบราณของคนจีนในยุคสมัยก่อนซึ่งเฮียแกเล่าให้ผมฟังว่าตัวคุณปู่หรือทวดแกเนี่ยนะครับโลสำเภามาจากเมืองจีนและได้เก็บหอมรอมริบมาเปิดร้านข้าวต้มต้องบอกเลยว่าในยุคสมัยก่อนนะครับมันมีการประมูลคนจีนจริงๆไม่สามารถซื้ออาคารหรือที่อยู่ที่เป็นของไทยได้แต่ปัจจุบันเนี่ยเฮียก็เป็นรุ่นที่สามแล้วครับและวันนี้ผมสั่งอาหารก็ตามนี้เลยนี่คือเมนูแรกครับเขาเรียกว่าออส่วนในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเชื่อไหมครับผมแอบกระซิบถามเฮียว่าเฮียก็บอกว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับทำไม่ยากแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผมทานคำแรกผมบอกเลยว่าแม่งโคตรอร่อยเลยฮะว่ากันด้วยเมนูต่อมานี่คือไส้พะโล้ทอดในราคาสามร้อยบาทเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยว่าเขาทำมาดีมากรสชาติดีกรอบอร่อยตัวไส้ที่ทำมาก็มีความสะอาดสะอ้านไม่ได้รู้สึกว่ามีกลิ่นเลยครับพูดก็พูดไปนะครับเมนูนี้สั่งมาทานเล่นนี่โคตรดีจานต่อมาคือกระเพาะปลาผัดแห้งในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเอกลักษณ์ของจานนี้เลยนะครับจากเท่าที่ผมลองกินแล้วกระเพาะปลาเขาผัดมันไม่ได้แห้งมากแต่รู้สึกแปลกใจครับการผัดกระเพาะปลาของเขามันมีรู้สึกว่ามันชุ่มฉ่ำผัดมาค่อนข้างจะถึงเครื่องเลยครับเมนูนี้ก็ผ่านนะอร่อยครับจานต่อมาคือห้อยจ้อปูในราคาสามร้อยบาทนะครับเคล็ดลับนอกจากห้อยจ้อปูที่มันมีความอร่อยแล้วเท่าที่ผมลองชิมนะครับอันนี้เลยผมแนะนำน้ำจิ้มบ๊วยที่ทางร้านเป็นสูตรพิเศษเขาทำเองขึ้นมาจากเท่าที่ลองชิมนะครับน้ำจิ้มบ๊วยเขาอร่อยฮะมันเป็นน้ำจิ้มบ๊วยที่เขาทำมามันไม่ได้หวานขนาดนั้นและแถมมันมีความหอมของตัวกลิ่นบ๊วยด้วยอันนี้ผ่านมากๆจานต่อมาคือเป๋าฮื้อน้ำแดงในราคา
มูล แต่ นี่ บาท รถ ตัว ดี เอก ครับ ฮะ และ
หนึ่งพันสองร้อย บาทเราจะได้เป๋าฮื้อถึงสิบตัวด้วยกันจานนี้ผมบอกเลยนะครับถือว่าทีเด็ดเอามากๆฮะและเป๋าฮื้อเขาให้มาตัวใหญ่ๆส่วนคะน้าที่ผัดมาถือว่ากรอบอร่อยจริงๆครับจานต่อมาคือเต้าหู้ผัดพริกเกลือในราคาหนึ่ง ร้อยห้าสิบ บาทที่เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมเหมือนกับพริกน้ำส้มนะฮะอันนี้เมนูนี้ถือว่ากินและทานดีทานเพลินๆครับสำหรับผมแล้วนะครับผมว่ามันควรที่จะมีน้ำจิ้มอะไรที่มันเป็นสูตรคนไทยเช่นน้ำจิ้มไก่ที่เขาโรยถั่วลิสงทอดแล้วก็ทุบมากรอบๆอะฮะผมว่าอย่างเงี้ยน่าจะทีเด็ด
แต่ อย่าง
work เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณพี่ออฟลงหล่อภูเบศจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่แนะนำร้านนี้ผมมาวันนี้แกพาผมมารู้จักกับเจ้าของร้านพามาทานภัตตาคารอาหารจีนอร่อยๆที่เป็นร้านลับๆอยู่นะงั้นเราไปฟังเฮียตีเจ้าของร้านรุ่นที่สามฝากร้านกันหน่อยดีกว่าครับ
ดี วัน และ
โกเจ้าของร้านตัวจริงมานี่แหละครับเฮียตีน้อยสวัสดีคร
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียตีสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับจากในตำนานของที่ร้านนะครับ เกือบร้อยปีนะผมรุ่นที่สามแล้วอะชื่อง่วนหลีนี่เป็นชื่อกง
ผมเนาะ กง
อ๋อเหรอ
อ่า กงก็คือของเราก็เรียกเหมือนปู่
ยุค
อืม
อ่า
ยุคแรกเนี่ยร้านง่วนหลีเนี่ยมันเคยอยู่บนถนนเยาวราชแถวประมาณเจ็ดชั้นสมัยก่อนจะ
โอเค
รู้กัน
จะจะเป็นที่รู้กัน
คือเป็นสูตรโบราณ
ดังเดิม
ดั้งเดิม
คือจากดั้งเดิมแล้วมาอยู่ในมือผมได้ปรับให้มันดีขึ้น
อ่า
จากเครื่องปรุงเก่าๆเนี้ย
ครับ
เราจะใช้เครื่องปรุงที่มันดีขึ้น ร้านผมอยู่เจริญนครนะครับซอยสามสิบสี่ทับสอง
ครับ
เลี้ยวเข้ามาในซอยก็จะเจอร้านเลยอยู่ขวามือ
จอดรถได้ตรงไหน
จอดรถในหน้าร้านครับมาหน้าร้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวเด็กจะพาจอดว่าจอดช่องไหนได้เปิด
หน้าร้านได้เลย
สิบเอ็ดโมงครึ่ง ครัวปิดสี่ทุ่มยาวไม่มีเบรกไม่มีวันหยุดเลยแล้วก็จะมาเป็นกลุ่มแบบส่วนตัวสิบคนสิบห้าคนเราจะมีห้อง
ทำ
วี ไอ พี
อืม
ข้างหลังตรงนั้นตรงลิฟต์
มาก่อน
สูงวัยมาไม่ต้องกลัวเรามีลิฟต์ให้ขึ้น
มีลิฟต์ด้วย
โอ้โห
วีลแชร์อะไรขึ้นได้หมด
อ่า
เอาเป็นว่าใครเป็นสาวกอาหารจีนและอยากจะมาตามรอยผมนะครับร้านง่วนหลีเจริญนครทางร้านเขามีบริการจัดโต๊ะจีนหรือใครก็ได้ที่อยากจะจัดงานเลี้ยงร้านแห่งนี้เขาสามารถรองรับได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานวันเกิดหรือแม้กระทั่งเลี้ยงโต๊ะแชร์ข้อมูลถือวันนี้ครบครันนะครับวันนี้กินกับโกไปก่อนจุกรู
อ่อน งาน แชร์